รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
ส่วนรถคันนี้ค่ะพาครอบครัวไปเที่ยวปรากฏว่าเจอรถกระบะคันหนึ่งเขาขับแช่ขวาตลอดเลยตัวเองก็เลยพยายามที่จะแซงซ้ายแต่ปรากฏพอตัวเองจะแซงซ้ายปั๊บกระบะที่แช่ขวาปาดหน้ามาเบียดเข้ามาจะชนไหมไปดูคลิปกันค่ะ
อะไรที่แพงที่สุดแล้วกัน ก็จะเป็น การ์ดอะ การ์ดการ์ด นี่ก็คือสมมติซื้อมาแสนหนึ่งก็ขายได้แบบสามแสนสี่แสน แต่บางอันก็ตกบางอันก็ซื้อมาสามแสนขายได้แสนเดียว
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคือรถยนต์คันนี้เขาก็ขับรถพาครอบครัวมาแล้วกระบะคันนี้คือแช่ขวาตลอดเขาก็เลยจะแซงซ้ายแต่พอจะแซงซ้ายปุ๊บเหมือนเบียดเบียดแล้วปาดหน้าแล้วก็เข้ามาอยู่ในเลนซ้ายเนี่ยค่ะแต่เลนซ้ายก็ไม่ใช่ซ้ายสุดนะซ้ายแบบกึ่งไปทางขวาเหมือนจะอยู่เลนไหนกันแน่อะไรทำนองนี้คือคลิปนี้โชคดีที่เบียดเข้ามาแต่เขาก็เบรกชะลอเอาไว้ก็เลยไม่มีอุบัติเหตุไม่ได้ชนเกิดขึ้นกล้องหน้ารถคันนี้เป็นของคุณพยุงศักดิ์ขวดแก้วอายุ
อืม อืม
สี่สิบห้า ปีเขาแล่นไปบนถนนเพชรเกษมจุดแถวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะกระบะคอกเหล็กคันนี้ก็เบียดเข้ามาทางซ้ายเนี่ยแหละค่ะเขาก็หักหลบไม่ได้อีกต่างหากเพราะคุณผู้ชมอย่าลืมทางซ้ายเห็นรถที่จอดบนไหล่ทางด้วยไหมคะโชคดีเบรกตัวโกงแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะคะคนในครอบครัวที่นั่งรถมาด้วยก็ตกใจเพราะเกือบจะชนกันอยู่แล้วนะคะ คนที่ขับรถคันติดกล้องหน้ารถคือคุณพยุงศักดิ์เนี่ยเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ขับรถพาครอบครัวจะไปเที่ยวเกาะลันตากันค่ะระหว่างทางก็อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะมีรถกระบะขับแช่ขวาจริงๆแช่มาตลอดทางนะเขาก็เลยตัดสินใจว่าแซงซ้ายละกันแต่พอแซงซ้ายปั๊บก็ถูกรถกระบะคันนี้เหมือนปาดมาหน้ามาเกือบจะชนอยู่แล้วเห็นหรือไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกันคุณพยุงศักดิ์บอกว่าเขาอาจจะไม่ตั้งใจก็ได้คนขับอาจจะไม่ได้มองทางซ้ายว่ามีรถเขาแล้วก็เปลี่ยนเลนกระทันหันหรือเปล่าแต่เขาก็อยากจะฝากเตือนคนขับรถกระบะมีข้อคันนี้บอกว่าไม่ควรจะขับแช่ขวานะเพราะว่ามีคนใช้รถอีกจำนวนมากที่ขับตามมาจำเป็นต้องแซงซ้ายซึ่งมันผิดกฎหมายคือถ้าความเร็วคุณไม่ถึงปกติเขาให้ให้ให้อยู่เลนซ้ายอยู่แล้ว
ครับ ใช่
แล้วจะแซงถึงจะ
ออกขวา
ขึ้นขวาไปแต่พอแซงเสร็จปั๊บก็ต้องตบเข้าซ้ายนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าแช่ขวาตลอดเวลานะคะขับรถ
และนี้ตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอานั่นนะสิตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม